สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับช่อง ไลฟ์สไตล์ ชายทักอีกแล้วนะครับ วันนี้ทางช่องเรา มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันอีกแล้วครับ 9 ของแต่งบ้านเสริมฮวงจุ้ยเพิ่มสิริมงคล หากบ้านไหนรู้สึกทำอะไรติดขัด เงินทองไม่ค่อยเข้าบ้าน ลองมาปรับเปลี่ยนหาของแต่งเสริมฮวงจุ้ยเพื่อเสริมความมั่งคั่งร่ำรวย ชีวิตดีมีความสุขให้กับครอบครัวและเหล่าสมาชิกในบ้าน ซึ่งจะเป็นของตกแต่งบ้านไรวันนี้ได้รวบรวมของมงคล 9 อย่าง มาให้เลือกซื้อหาเพื่อจะได้แบ่ง เพื่อจะได้เฮงๆรวยๆกันตลอดปีตลอดไปนะครับ ของตกแต่งบ้าน อันแรก 1. ตู้ปลาทอง รู้ไหมครับว่าสาเหตุที่บางบ้านมีตู้ปลาทองไว้ในบ้านใช่ว่าเป็นเพราะมีหัวใจรักสัตว์นะครับ ชื่นชอบการเลี้ยงปลาอย่างเดียวเท่านั้น แท้จริงแล้วการมี ตู้ปลาวางในบ้านนั้นจะช่วยเสริมพลังมงคลด้านความมั่งคั่งร่ำรวยรวมถึงการงานให้กับเจ้าของบ้าน โดยรูปทรงของตู้ปลาควรเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า ในขนาดที่เหมาะสมไม่ใหญ่หรือเล็กเกินไป และจำเป็นต้องมีน้ำสะอาดอยู่เสมอ เนื่องจากมีความเชื่อว่าจะนำความเจริญก้าวหน้ามาให้เจ้าของบ้าน ทั้งนี้หากนำไปวางบริเวณทางเข้าบ้านจะดีมากนะครับ เพราะประตูเปรียบเสมือนทางเข้าของพลังงานและเป็นจุดกระตุ้นไหลเวียนโชคลาภช่วยให้เงินเข้าไม่ขาดสายนั่นเองครับ ฮวงจุ้ยที่ 2 โมบายแขวนหน้าบ้าน เนื่องจากหน้าบ้านเป็นจุดรับลม และสิ่งดีๆเข้าบ้านดังนั้นหากมีโมบายที่เป็นลักษณะกระดิ่งแขวนอยู่ เชื่อว่าจะสามารถแก้จุดอับเคราะห์และเรียกเงินทองให้เข้าบ้านนั่นเองครับ ฮวงจุ้ยข้อที่ 3 รูปปั้นฮกลกซิว ตามความเชื่อของชาวจีนหากบ้านไหนบูชาเทพฮกลกซิว ถือว่าจะทำให้ร่ำรวยมีเงินทอง ใช้อย่างไม่ขาดสาย โดยทั้ง3เทพเจ้านั้นมีความหมายดังนี้ครับ ฮกตามภาษาจีนหมายถึงอำนาจบารมีโดยการเป็นเทพเจ้าแห่งบุญวาสนาความเป็นใหญ่มีอำนาจบารมีนั่นเองครับ ส่วนลกมีความหมายว่าการมีโชคลาภวาสนา ดังนั้นจึงเป็นเทพเจ้าแห่งความบริบูรณ์โดยภาคโดยโภคทรัพย์ ซิวหมายถึงอายุยืนยาวปราศจากโรคภัยเป็นเทพเจ้าที่มอบพรอันประเสริฐในด้านไร้โรคภัยไข้เจ็บนั่นเองครับฮวงจุ้ยข้อที่ 4 รูปปั้นนักษัตรประจำปี ลงมือจัดบ้านใหม่เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับครอบครัวและสมาชิกภายในบ้านแล้ว ควรนำตุ๊กตาหรือรูปปั้นประจำปีปีนั้น มาตั้งวางบริเวณโถงรับแขก หรือห้องนั่งเล่นนะครับ ฮวงจุ้ยข้อที่ 5 ตู้โชว์วางวัตถุมงคล การจัดโต๊ะหมู่บูชาส่งน้ำพระ หรือบางบ้านอาจจะซื้อตู้โชว์ของวัตถุมงคลมาตั้งตามทิศทางที่เหมาะสม ก็ดูเหมือนจะกลายเป็นธรรมเนียมที่ดูเหมือนทุกหลังจะนิยมทำกันในช่วงสงกรานต์ เนื่องจากมีความเชื่อว่าเป็นการเสริมสิริมงคลและสร้างสิ่งดีๆให้กับชีวิตไปตลอดปี โดยทางที่ดีควรจัดวางในมุมที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ฮวงจุ้ยข้อที่ 6 ลูกแก้วคริสตัล หากใครกำลังเตรียมตัวทำความสะอาดจัดบ้านใหม่เพื่อทำให้ชีวิตดีขึ้น ลองนำหลักของฮวงจุ้ยที่มีความเชื่อว่า ลูกแก้วคริสตัลหากนำไปแขวนหน้าบ้านจะช่วยกระจายพลังงานดีเข้ามาในบ้าน และสามารถกระจัดสิ่งไม่ดีออกไป โดยจะมักนิยมเลือกลูกแก้วในลักษณะกลมมาแขวน เพราะจะทำให้ดูดซับพลังได้กว้างไกลนั่นเองครับ ฮวงจุ้ยข้อที่ 7 เทียนหอม ข้อดีของเทียนหอมตามคุณสมบัติแล้ว นอกจากจะช่วยไม่ให้บ้านไร้กลิ่นอับไม่พึงประสงค์ สร้างความผ่อนคลายให้กับคนในบ้านแล้ว เชื่อกันว่าช่วยให้คนในบ้านนั้นมีแต่เรื่องดีๆ เสริมพลังบวกอีกด้วยครับ ฮวงจุ้ยข้อที่ 8 พันไม้มงคลปลูกแล้วราบรื่น สำหรับใครที่เพิ่งซื้อบ้านใหม่นะครับ แล้วมองหาพันไม้มงคลมาช่วยเสริมฮวงจุ้ย แนะนำว่าควรเลือกต้นโป๊ยเซียนดอ สีเหลืองสับสีเหลืองส้มมาปลูก เนื่องจากมีความเชื่อว่าจะนำโชคลาภมาให้เจ้าของบ้าน แต่ถ้าอยากทำอะไรราบรื่นปราศจากศัตรูต้องต้นมะยม ที่ไม่คนไทยและคนจีนจะนิยมมีสักต้นในบ้านนะครับ ฮวงจุ้ยข้อที่ 9 ภาพวาดเสริมพลังเจ้าของบ้าน ไหนๆก็ลองมือจัดบ้านรับปีใหม่กันแล้วใช่ไหมครับ องค์ประกอบอย่างภาพวาดนอกจากจะช่วยเพิ่มสีสันแล้ว หากเลือกภาพวาดในลักษณะวิวทิวทัศน์ มีแม่น้ำลำธารทะเลหรือน้ำตก รู้ไหมครับว่าจะช่วยเสริมพลังงานที่ดีให้กับบ้าน โดยมีความเชื่อว่าจะกระตุ้นการไหลเวียนเงิน สามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับเจ้าของบ้านนั่นเองครับ สำหรับใครที่กำลังซื้อบ้านแล้วต้องการไอเดียเลือกสรรแต่งบ้านสามารถออกแบบยูช้อปปิ้งเลือกหยิบไอเทมของแต่บ้านเหล่านี้ไปใช้ในมุมโปรดหรือห้องต่างๆได้ เพราะนอกจากจะสร้างความสวยงามแล้วยังเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าของบ้านนั้นด้วยนั่นเองนะครับ จากช่องไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์สวัสดีครับ